สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำน้ำแดงกันนะคะค่ะไปดูห้องที่เราต้องใช้ทำเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะให้เลื่อน ค่ะแล้วก็ปิด ค่ะก่อนอื่นเราก็เปิดไฟก่อน ไฟไหมอะ ไฟมาแล้ว เปิดพัดลมเสร็จแล้วคือ อันนั้นนะ ค่ะแล้วก็ไปหยิบแก้วมาหนึ่งใบ แล้วก็นี้ก็ได้ นี่ ไปหยิบมันมาหนึ่งแก้ว แก้วมันก็มีนะ ค่ะเอาแก้วนี้ไปเพื่อความสะอาดเราจะล้าง เดี๋ยวงั้นเราก็ไปเริ่มทำน้ำแดงกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องอุปกรณ์ดังนี้ น้ำแดงอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราหยิบให้ดู ตรงนั้นนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำแดง ถ้ามัน ยังไม่หวานพอก็ เทลงไปแต่ว่าอันนี้ก็จะมีเป็นช้อน แต่น้ำไม่ต้องเป็นห่วงนะคะใช้น้ำเย็นหรือน้ำอุ่นก็ได้นี่คือน้ำอุ่นนี่คือน้ำเย็น เราจะเอาน้ำเย็นเราไม่เอาน้ำอุ่นนะคะ ค่ะถ้าเราจะทำเราทำใส่ถ้วย นี่ค่ะแล้วก็จะทำใส่ถ้วยนี้ เดี๋ยวเราขอไปล้างก่อนเดี๋ยวเผื่อมีอะไรนะคะ ค่ะล้างเสร็จแล้ว คราวนี้เราก็จะ ไป จะเทดอท เดี๋ยวเราไป หาน้ำก่อนเผื่อในตู้เย็นมีน้ำ นี่ค่ะก็คือน้ำเย็น ค่ะเราก็จะ เทกัน ก่อนอื่นเราต้องเทแฮลูบอยไปในแก้วนี้ แป๊บนึงนะคะ ค่ะแล้วก็เปิดได้แล้วเราก็จะมาเทใส่ในถ้วยนี้ค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะขยายให้ เดี๋ยวเราจะ นิดนึงจะได้ไม่ต้องเยอะ เราเป็นคนกะอะไรไม่ได้เยอะหรอก เดี๋ยวเราจะเทลงไปนะคะ เพราะเราใส่เยอะเกินไป แค่นี้ก็พอแล้ว ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำที่เรามาเนี่ยมาเทนะคะ แป๊บนึงนะคะ เราก็เปิดได้แล้ว น้ำเราก็จะกะเอาไว้ เดี๋ยวน้ำมันหกนะคะ เราก็จะไม่โชว์ให้เห็น ค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ช้อนที่เราเอามามาคนให้มันเข้ากัน เราก็ชิมด้วย อร่อยดี เราไม่เคยกินน้ำในกระบอกนี้เลย เราชิมก่อน ก็อร่อยดีค่ะ พอเสร็จถ้วยหนึ่ง แล้วก็เทใส่ในนี้ ไม่เราก็จะเอาน้ำแข็งมา เดี๋ยวเราดูก่อนนะเผื่อมีน้ำแข็ง แล้วเราก็จะมาเทน้ำแข็งนะคะ ระหว่างนั้นเราก็อยาก เราก็รอเฮลูบอลแป๊บเดียว เฮ้ย หกเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเช็ด นี่คือวิธีทำน้ำแข็ง มันจะเปื้อนน้ำเฮลูบอลมานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ น้ำแข็งก็ยังใช้ได้อยู่ เสร็จแล้วก็เราก็แช่ช่องฟรีซ ถ้าน้ำมันเต็มมากเราก็ตักออกเลย เพราะเราไม่อยากทำให้น้ำมันหก โอเค โอ๊ยขอโทษค่ะ พอดีตะกี้มีน้ำนะคะหกมา เราเทน้ำเยอะไป ค่ะ เราก็ทำเสร็จแล้วค่ะ งั้นเราเอาไปแช่ตู้เย็นกัน ค่ะ เราก็มาทำกันต่อเลย แต่ว่าเราจะเทน้ำนิดนึงก่อนนะ ค่ะ เราเทเท่ากับ2ซีซีนะคะ นี่มันจะมีขอบมาให้ แล้วก็เอาให้2เป็นซีซีนะคะ แต่ว่าเราจะเอาแค่ขอบ2เลข2นะคะ แต่เราก็จะเทให้ดูบอย โอเคค่ะ แค่นี้แหละ แล้วก็คนก่อน เราก็ชิมก่อนนะว่าหวานพอยัง เวลาเราทำแบบนี้นะ เราก็ต้องชิมทุกครั้งนะคะ จะได้รู้ว่าหวานหรือไม่หวาน ว่าหวานพอยัง หรือว่าเราจะเอาจืดกว่านี้ก็ได้นะ ไม่ใช่จำเป็นต้องหวานตามเรา ค่ะ พอเราเอาน้ำให้คั่วกับเฮลูบายที่เหลือ ในถ้วยนี้ก็ เราก็เอาน้ำเทใส่นะคะ มันจะได้กลายเป็นเฮลูบอยเหมือนกัน เราชิม อร่อยนะ ให้ตรงกับ2ซีซี ค่ะ ครบ2ซีซีแล้ว เราก็จะมาเทน้ำเฮลูบอยอีก ค่ะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบเอาไม้กับผ้า มาแล้วค่ะ อ่ะ ก็เราก็จะมาทำต่อ แล้วก็คนให้คั่วก่อน แล้วก็ชิม เฮ้ยเรายังคนไม่ข้นเลยขอโทษค่ะ โอ้โหหวานไป แต่ก็ไม่เป็นไร แต่เราก็ต้องเอาน้ำคั่ว ก็2 ซีซีเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็จะมีผิดพลาดไปนิดนึง เราก็ต้องเทน้ำไม่ครบ2 ซีซี แล้วก็คนน้ำที่เหลือในนี้ คนให้คั่ว ค่ะ แล้วเราก็จะเติมอันนี้ไปอีก2 ซีซี แต่ว่าถ้าเราเติมเกินเราก็เท แต่เราก็เกินไปอ่ะ แต่ยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วก็ใช้ต่อ
ที่กรุงเทพ89รับของได้เลยนะคะ จ้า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 
ค่ะ แล้วเราก็จะมาคนค่ะ
รับของเลยค่ะ จ้า
คนให้มันคั่ว ค่ะ แล้วเราก็เทลงไป เดี๋ยวเราจะทำให้ดูครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ นะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำให้ดูเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับการทำน้ำแดง แต่ว่า ยังไงก็ยังไม่เสร็จหรอก แต่เดี๋ยวเราจะมาทำให้เสร็จทีเดียวในภายใน 15 นาที ไม่ก็ 5 นะคะ เพราะเราทำแป๊บเดียว พอเราทำแบบนี้นะ ถ้ามันยังเหลือ มันยังเหลือ มันยังเหลือคราบเนี่ย เราก็คนๆนะคะ คนๆให้มันกลายเป็นสีชมพูอ่อนๆ แล้วเราก็เทลงไปนะคะ ถ้ามันยังเหลือซากน้ำแดงอยู่ แค่นี้มันก็ไม่เหลือนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ 2 ครั้ง อีก2 ครั้ง ถ้าเราทำเกินเราก็เทใส่ลงไป แล้วก็จะเทใหม่ ขอเทน้ำก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็เทครบ2 ซีซี มันจะมีขีดขอบๆอย่างเงี้ยอ้าวยังไม่ครบเลยขอโทษนะคะครบ2 ซีซีแล้วนะ เราก็จะมาเทน้ำเฮลูบอยกัน ให้ครบขอบและตรงนี้นะคะที่มันอยู่ข้างหน้า2 ซีซีนะ ค่ะเสร็จแล้วมาดูกัน แล้วก็เทเสร็จแล้วนะแล้วเราก็จะมาคนกัน คนด้วยช้อนที่เราเอามา เสร็จแล้วเราก็ชิม ก็อร่อยดี ค่ะแล้ว คราวนี้เราไม่ต้องปรุงน้ำแดงเพราะน้ำแดงมีอยู่ในนี้ ค่ะแล้วเราก็ คน พอคนเสร็จมันก็เป็นสีชมพู น้ำแดงของเรา เราก็คนก่อนนะ เสร็จพอ เราเทครบแก้วแล้วเราก็คน ใส่น้ำแดงนิดนึงเพื่อความหวาน ค่ะ ต่อไปน้ำไม่ต้องเยอะมาก ค่ะ แล้วก็คน คุณลองชิมดูสิ โอเค ลองชิมดูสิ อ้าวครูกินหมดแล้วเหรอคะ อร่อยไหมคะตอบค่ะอร่อยไหมคะ ถ้าคิดว่าอร่อยก็กดไลค์ถ้าคิดว่าไม่อร่อย ก็ลองทำดูนะคะ ถ้าจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็ลองทำดูนะคะสูตรของเรา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมทำน้ำแดงหวานๆอร่อยนะคะบ๊ายบาย